ใช่ครับ เดี๋ยวเรากำลังไปทำอะไรลูก ฮะ
ตัดผม
ดังๆได้ไหม
ตัดผม
ตัดผมเหรอครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะ เบบี้ต้องนั่งนิ่งๆเลยใช่ไหมลูก โอเค เราหล่อเลยใช่ไหมตัดเสร็จอะ เราหล่อเลยนะ โอเค
แล้วก็ไปซื้อของเล่นรถ
อ๋อ เราจะได้รางวัลเหรอ โอเค ได้ครับ
กดใหม่ก็ได้เข้าใหม่ พี่ซอง
ไกลเลยอะ
ใช่ไอพี่ซอง แล้วก็ เอาขึ้น
<laughs>
มา มาเดี๋ยวพี่เปิดให้
มีพอแพทโทอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ได้ค่ะโฟพี่เต็มเลย
เอาพอแพทโทไหมชาน
เลโก้ แม็กควีน เลโก้เอ็ม
เลโก้ โอเค เหมือนเดิมแต่ให้สั้นขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนตรงหูก็คือให้มัน รอบหูนิดนึงอะค่ะ ใช่ใช่เพราะตอนนี้ผมมันแทงหูอะค่ะ ใช่ ข้างหน้าไม่ต้องสั้นมากนะคะ
ตอนช่วงที่น้องชายยังเล็กๆกว่านี้นะคะ สักสองขวบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราพาเขามาตัดเนาะ เราก็จะต้องนั่งนะคะ แล้วก็จับเขาไปด้วยนะคะ น้องชายจะไม่แบบนั่งคนเดียวได้แบบตอนนี้เนาะ ตอนนี้สี่ขวบแล้วก็นั่งเองได้แล้วนะคะ เวลาในการตัดผมแต่ละครั้งนะคะ ก็ไม่ได้ใช้เวลานานนะคะ อยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะไม่ได้รวมระยะเวลาในการสระผมนะคะ
ไม่ต้องค่ะ เสร็จแล้ว <laughs> รองเท้าหลุดไปแล้ว เอาสองอันเปล่าพี่เขาให้สองอันได้นะเอาไหม โอ้ขอบคุณครับด้วยลูกเออ ไหนชูสองนิ้วให้แม่หน่อยสิโอ้โห โอเค ไม่ไม่ได้ค่อยได้ใช้เลยไม่แน่ใจใช่ โอ้โอ้เงยหน้า
หล่อไหมครับชอบไหมทรงนี้เห็นยัง เห็นยังครับ น้องดูง่วง
<laughs> ง่วงเหรอครับชาญง่วงหรือเปล่า ง่วงหรือเปล่า
ดูตัวเองไหมดูตัวเองไหม
นี่นี่นี่พี่เขาเอาให้ดูแล้วเป็นไง หล่อไหมอ่ะ หล่อไหมอ่ะโอ้โห เออ เฮ้ยน้องหมาของแม่ ป่ะ ป่ะ อยากกินอันนี้เหรอ เดี๋ยวไปเอาแอลกอฮอล์ล้างมือก่อน ไป
ไม่ล้างไปแล้ว
ล้างไปแล้วเหรอครับ ตอนไหนอ่ะ ล้างใหม่อีกทีดีกว่าลูก ไป อ่ะ มาเร็ว อืม ถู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 เลยครับ ถูนิ้วด้วยระหว่างนิ้วอะ ไม่ต้องถูถึงแขนหรอกครับจานมืออย่างเดียว โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มา โอเค อ่ะ ไป จานจ๋า happy ไหมจ๊ะ เสร็จแล้ว ไหนดูซิหล่อไหม หันหน้ามาให้แม่ดูหน่อย ไหนยิ้มให้แม่ดูหน่อยสิ โอ้โห อันนี้เรา
ไปซื้อรถแล้วก็กินข้าวกันดีกว่า
ไป กินข้าวก่อนซื้อรถหรือซื้อรถก่อนกินข้าว
ควรจะซื้อก่อนนะจะได้ลื่น
จะได้ลื่นๆเนาะ ทำไมเราถึงได้ตัดผมที่ร้านนี้ครับป๊าป๊า
ๆเพราะมันเป็นร้านตัดผมเด็กโดยเฉพาะ มีของเล่นอะไรหลอกล่อ
เนาะบรรยากาศในการตัดผมมันมีผลมากๆเหมือนกันนะคะเพราะรู้สึกว่าแบบถ้าบรรยากาศมันแบบ ดึงให้เขาแบบ ไม่โฟกัสมากกับการที่แบบเวลาพี่ช่างกำลังตัดหรือแบบเวลามีเสียงแบบ แบตเตอเลี่ยนกำลังไถผมเขาอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ โอเคโอเคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยิ่งตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยมันยิ่งตัดยากนะคะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะอยู่แบบไม่ไม่นิ่งเท่าไหร่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการเลือกร้านตัดผมอ่ะมันก็ มีส่วนเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าบรรยากาศมัน ช่วยอำนวยให้การตัดผมผ่านไปได้อย่างราบรื่นเราก็เลยเลือกที่ร้านนี้นะคะ ก็ใครสนใจก็มาลองได้เนาะ เขามีหลายสาขาอยู่แต่ว่าสาขาที่เรามานี้อยู่ที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันก่อนค่ะ